แรกอ่ะอาจารย์มาสอนแล้วทีนี้อาจารย์ก็เล่าเรื่องพีระมิดกับทุเรียนอันเนี้ยหนูจำได้แล้วก็ก็คืออาจารย์เป็นคนที่ตั้งใจสอนมากแล้วก็ ก็ขอบคุณนะคะที่อาจารย์รักแล้วก็สอนพวกหนูเป็นอย่างดีขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนแรกนะคะ อาจารย์เข้ามาอาจารย์ก็เปิดเกี่ยวกับอียิปต์แรกๆก็ไม่เข้าใจค่ะว่าเปิดทำไม พอเรียนไปเรียนมาก็เข้าใจว่าอาจารย์ต้องการให้รู้ถึงแก่นแท้ของคณิตศาสตร์ค่ะ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
ลักษณะพิเศษของอาจารย์นะคะ คือถ้าไม่ออดก็จะไม่เลิกหรือถ้าออดแล้วยังไม่จบก็จะยังไม่เลิกค่ะ
ในตอนแรกนะครับตอนที่ผมเห็นอาจารย์ทวีชัยคือผมเห็นอาจารย์เป็นคนที่นิ่งเงียบแล้วผมคิดว่าอาจารย์เป็นคนที่มีหลักการมาก แล้วก็ ในตอนที่อาจารย์ได้สอนจริงๆผมก็คิดว่าผมคิดถูกครับคืออาจารย์เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบแล้วก็มีหลักการอย่างมากครับทำให้ผมเข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้นครับ
ลักษณะพิเศษของอาจารย์นะครับ อาจารย์ผมรู้สึกได้เลยว่าอาจารย์เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการสอนมาก ผม เข้าไปเคยเข้าไปถามอาจารย์ครั้งหนึ่งว่า เรื่องตรีโกณมิติอะครับ ซึ่งอาจารย์ก็อธิบายให้ผมได้ชัดเจนมาก ผมดีใจมากครับที่ได้เรียนกับอาจารย์
ค่ะก็เรื่องที่ประทับใจนะคะเอ่ออาจารย์ทวีชัยก็แบบเคยมีครั้งหนึ่งอาจารย์แบบเปิดคลิปลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดูแล้วคราวเนี้ยแบบเพื่อนก็คือฮากันใหญ่เลยว่าเฮ้ยอาจารย์เปิดคลิปแบบร้องเพลงลูกทุ่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสังเกตบนเวทีปรากฏว่ามันจะมีม่านแล้วมันก็เป็นรูปพาราโบลาทุกคนก็อ๋ออาจารย์จะสอนพาราโบลาอาจารย์ก็เลยเปิดคลิปนี้ให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ อวยพรอาจารย์นะคะก็คือ ขอบคุณอาจารย์นะคะที่สอนพวกหนูมาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า แล้วก็ม หก ถึงไม่ได้เรียนด้วยกันยังไงหนูก็นึกถึงอาจารย์เสมอนะคะขอให้อาจารย์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับพวกผมก็ ถ้าทำอะไรที่เป็นการกระทำที่ไม่ดีต่ออาจารย์พวกผมก็ขอโทษไปตรงนี้นะครับ อาจารย์ แล้วก็ ขอขอบคุณอาจารย์ทวีชัยที่สอนพวกผมมาตอนม สี่ ม ห้า นะครับ ถึงม หก ที่ไม่เรียนด้วยกัน ก็ยังไงก็ขอให้อาจารย์โชคดีครับ
ทวีชัยสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะก็ขอให้อาจารย์ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะก็ขอให้รวยๆขึ้นไป
อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
อาจารย์ก็อย่าลืมกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ รักอาจารย์ค่ะ
ค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็อยากให้อาจารย์ทวีชัยดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ พวกเรามีสามคำจะมอบให้อาจารย์ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองพิสูจน์สู่รักอาจารย์
อาจารย์ค่ะรักษาสุขภาพนะคะ
ขอให้อาจารย์นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะพวกเราก็จะรักและคิดถึงอาจารย์ตลอดไปค่ะ
อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อาจารย์จะอยู่ในใจของพวกหนูเสมอไปค่ะ ค่ะถึงแม้อาจารย์ทวีชัยจะไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้แล้วนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะอยู่ในใจของพวกหนูตลอดไป อาจารย์ทวีชัย
Hey, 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 hey. Ooh. I'm the kind of girl who doesn't say a word, who sits at the curb and waits for the world. But I'm about to break out, about to break out. I'm like a crook tonight. I caught you staring at me and I was thinking clearly. Now I'm like a bee and I'm hunting for the honey. And I'm kinda shy, but you're super fly, yeah. I could be your kryptonite.